สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับป๊อบเงินโบราณนะครับ นี่เอาอะไรไม่ชม พดด้วง1 บาทนะครับ ตราพระซ่อมนะครับ อยุธยา สภาพโคตรสวยครับผม เพิ่งปั๊มมาใหม่เลยนะครับ ดูครับ ดูเส้นนี่ครับ ดูเส้นรอยข้างๆ เหมือนปั๊มมาใหม่ๆเลยนะครับ เป็นตัวนี้เป็นลายท้องช้างนะครับ ดูนะ เป็นตะตุ่มตะต่ำนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นลายปุ่มๆอ่ะ เป็นลายท้องช้าง ลายงาช้างอะไรพวกนี้แหละ ดูสภาพกิฟ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ นี่ครับ ขึ้นผิว เป็นสีดำ โหโคตรสวยครับ เม็ดนี้ ดูตาบนโคตรเต็ม อันนี้ก็เป็นพระซ่อมขนาด1 บาทนะครับ เล่นหากันอยู่ที่ประมาณ หลัก 3,000 สวยๆเนาะ หลัก 3,000 ขึ้นหลักหมื่นเนาะ อยู่ที่คนขาย นี่ครับ ตาเต็มๆเลยครับผม ดูครับ เฟืองข้าง ไม่ใช่เฟืองข้างตัวอันเนี้ย ตัวตัด เป็นเส้นเป็นเส้นนะครับ ดูข้างบนตาบนโหโคตรคม โหสวยจริงครับผมเม็ดนี้ พี่เขาได้ไปก็ น่าจะพอใจอยู่นะครับ ผมว่า ผมยังชอบเลยครับ นี่ <coughs> พดด้วง1 บาทนะครับ พระซ่อมดอกไม้อยุธยานะครับ สวยจริงครับผมเม็ดนี้ รับประกันได้เลยครับ ดูขาพับ ดูเม็ดข้าวสารเขา สำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้ชมเหมือนเดิมนะครับ อัปเดตราคา สวยๆก็เล่นกันอยู่ที่ประมาณ 6,000 5,000 ขึ้นนะครับ ถึง 10,000 เนาะ แล้วแต่คนขายนะครับ เล่นกันอยู่ราคานี้แหละ เพราะว่าสภาพสวยๆเนาะ สภาพขี้เหร่ก็หลักพันครับผม หลักพันนิดๆ สภาพขี้เหร่เนาะ สภาพที่แบบตาไม่มีไม่สวยเลย อันนี้สภาพแทบจะปั๊มมาใหม่นะครับ เหมือนปั๊มมาใหม่เลย พี่ๆลองดูครับ ดูโคตรสวยครับดู สวยกว่านี้ก็แบบนี้แหละครับ ปั๊มมาใหม่แบบนี้เลย สำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ดูขาเขา เดี๋ยวผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับ มีอะไรให้ของดีๆมาให้ชมกัน เดี๋ยวมาอัปเดตใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นเงินโบราณนะครับ เงินอยุธยานะครับ ตัวนี้ เป็นเงินพดด้วงนั่นแหละครับ สมัยอยุธยา เงินบักคอครับ แถวบ้านผมภาคอีสาน นี่ สภาพสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรก็จะไลฟ์สดให้ดูก่อนนะครับ แล้วเข้ามาอัดคลิปอย่างนี้ ใครๆชอบก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ ข้อมูลอะไรก็ถามผมได้ครับ สงสัยอะไรก็เดี๋ยวผมมาตอบให้ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่ๆ ขอบคุณมากครับ